สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนคุยกันเรื่องแมลงที่ระบาดในช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งกันนะคะ เดือนนี้เดือนมีนาคมแล้วนะคะ เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวเลยค่ะ อากาศร้อนและแห้งมากทำให้หญ้ารอบบริเวณที่อยู่ตายหมดเลยแล้วก็แห้งหมดเลยค่ะ ทำให้พวกแมลงที่เขาเคยมีหญ้ากินนะคะ เขาไม่มีอาหาร เขาก็เลยพยายามที่จะหาอาหารด้วยการหาพื้นที่ที่มีหญ้าเขียวๆหรือว่ามีต้นไม้ขึ้นค่ะ ซึ่งก็คือบริเวณที่เราเลี้ยงต้นไม้เอาไว้นั่นเอง แมลงที่จะระบาดในช่วงฤดูร้อนฤดูแล้งแบบนี้ก็คือตัวสำคัญเลยนะคะ คือไรแดงค่ะ แล้วก็เพลี้ยไฟค่ะ สิ่งที่เราจะสังเกตได้ก็คือการพลิกเข้าไปดูตามใต้ใบของเขาค่ะ ส่วนเพลี้ยไฟเขาจะกินที่ยอดของเราค่ะ ถ้ายอดของเราเริ่มกุด ยอดของเราไม่คลี่ไม่ออกมาจากหลอด ยอดของเราหงิกงอ แบบนั้นนะคะ แสดงว่าโดนเพลี้ยไฟเล่นงานแล้วค่ะ เพลี้ยไฟจะเล่นงานตรงยอดนะคะ ส่วนไรแดงก็จะเล่นงานตรงใบแก่ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ชมกันนะคะว่าเพลี้ยไฟไรแดงจะกินแบบไหน แล้วลักษณะตัวเป็นอย่างไร เพลี้ยไฟเราจะมองไม่เห็นตัวเขานะคะ ส่วนไรแดงเราจะมองเห็นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าเป็นยังไง
จะต้องระวังในช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งนี้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้ก็เดือนมีนาคมแล้วเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ แต่ละที่ร้อนกันบ้างไหมคะ แมลงตัวสำคัญที่เราต้องระวังในช่วงที่ร้อนแล้วก็แล้งนี้ก็คือไรแดงค่ะ โดยเฉพาะบ้านไหนนะคะ ที่มีอะโลคาเซียเยอะๆ เช่นนางกวัก พวกตระกูลบอน ออดิบ ช้างต่างๆ ที่เป็นมิ้นท์ที่เป็นฟูมินท์ประมาณนี้ค่ะ พวกไม้ตระกูลอะโลคาเซียตระกูลบอนนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ต้องระวังโคโลหรืออะไรที่เกี่ยวกับใบที่เป็นบอนนะคะ แล้วพอเขามีปุ๊บเขาก็จะมากินเสน่ห์จันทร์ของเราด้วยนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนหน้าแล้งค่ะ สีของเสน่ห์จันทร์จะสดมาก เพราะว่าเขาได้แสงเต็มที่ค่ะ แล้วก็เราสร้างระบบนิเวศให้เขาเนี่ยมีความชื้น แล้วก็ไม่ร้อนผ่อนคลายความร้อนให้เขาบ้าง เขาก็จะสวยไปตามฤดูกาลของเขาค่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องแมลงกันนะคะ ไรแดงจะชอบอะโลคาเซียมาก เนื่องจากที่บ้านนะคะ จะมีนางกวัก เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะสังเกตได้นะคะ ว่ามีไรแดงไหมให้เรามองที่ใบแก่ก่อนเลยค่ะ ที่อยู่ข้างล่างของเขานะคะ ว่ามีความขาวมีความซีดไปไหม มีความก้านโค้งลงไปหาพื้นด้วยความไม่แข็งแรงไหม แก่ไวจะทิ้งใบไปเร็วเกินไปหรือเปล่าค่ะ เพราะเวลาไรแดงกินนะคะ ไม่กี่วันค่ะ เขาจะแสดงอาการทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมตัวอย่างกันนะคะว่าเวลาไรแดงเข้าจะเป็นยังไงที่บ้านก็มีเหมือนกันนะคะ แต่เราคุมไรแดงตามฤดูกาลอยู่แล้วอย่างช่วงนี้ค่ะพอเข้าฤดูร้อนมาปุ๊บเนี่ยพอเริ่มเข้าปลายกุมภาเราจะเริ่มพ่นยาเนี่ยค่ะ อันนี้คือเขาเริ่มแห้งแล้วค่ะจะไม่ค่อยมีนะคะอาการจะเป็นอยู่ใต้ใบนะคะพลิกดูใบล่างสุดนะคะใต้ใบเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าเป็นหนักเขาจะมีใยแมงมุมคลุมเอาไว้ค่ะ ดูที่ใบแก่เป็นสำคัญก่อนเลยนะคะเพราะเขาจะไปกินน้ำเลี้ยงตรงใบแก่ค่ะ นี่ค่ะดูตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูต้นด้านโน้นกันดีกว่านะคะว่าชัดกว่านี้ไหม เดี๋ยวเราพอเราชมไรแดงเสร็จเราจะบอกวิธีนะคะว่าเราคุมไรแดงยังไงในช่วงนี้นะคะเพราะช่วงนี้ระบาดแรงจริงๆค่ะ อ่าแบบนี้เลยเขาเมื่อกี้เสน่ห์จันนาคเราเห็นไหมคะ พลิกดูใต้ใบแก่ของเขาเห็นไหมคะ นี่อันนี้คือเขาเริ่มแห้งไปแล้วนะคะเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนใยๆให้เราเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ นี่คืออาการของใบที่ถูก ไรแดงกินนะคะแต่ด้วยความที่เราดูแลใบดีใบเขาหนาค่ะเขาก็จะ ยังคงพอทนได้เห็นไหมคะชัดเลยอันนี้ แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ ใต้ใบเขาจะเป็นใยๆเป็นแบบนี้เลยค่ะถ้ามีไรแดงแต่อันนี้เรามีการพ่นคลุมคลุมไรแดงมาตั้งแต่ช่วงประมาณสิ้นเดือนสิ้นเดือนปลายเดือนกุมภาค่ะพ่นทุกอาทิตย์อยู่ค่ะช่วงนี้ก็เลยคุมอยู่แล้วพอเขาผ่านไปได้พ่นไปได้สักสองสามครั้งอะค่ะเขาก็จะหายไปแล้วเราค่อยๆมาดูค่ะว่ามีไหมหรืออาจจะซ้ำสักเดือนละหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการคุมไม่ให้เขาระบาดมากค่ะเพราะว่า เวลาเขาไต่เขาก็ไต่มาอย่างรวดเร็วค่ะเพราะว่าตอนนี้ เนื่องจากบรรยากาศอะค่ะเขาแห้งแล้วก็เขาแรงมากพอเขาแห้งแล้วก็เขาแรงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแมลงเขาจะไม่มีที่ซุกหญ้าจะตายแมลงก็จะไม่มีที่ซุกไม่มีที่อยู่ เขาก็จะไต่หาที่ที่มีความเขียวค่ะเขาก็จะเข้ามารุมบ้านที่มีต้นไม้หรือว่ามีความชื้นมีความเขียวเขาก็จะมากินต้นไม้แทนค่ะสิ่งที่เราต้องรีบทำก็คือเราต้องคุมตั้งแต่ช่วงที่แบบแล้งจริงๆก็เริ่มคุมเลยแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะโดยเฉพาะบ้านที่มีบอนมีอะโลคาเซียอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเราต้องคุมเขาค่ะ แบบนี้ค่ะใบแก่ของเขา เนี่ยค่ะอันนี้กินมาถึงข้างหน้าใบเลยเห็นไหมคะแต่อันนี้เขาแห้งไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะถ้าหนักๆมากๆจะเห็นแบบนี้เลยค่ะแต่นี่คือแห้งหมดแล้วถ้าเกิดว่า นี่เห็นชัดมากเลยค่ะใบนี้ ถ้าเกิดว่าเขาระบาดหนักมากๆเขาจะมีการสร้างใยมาคลุมใบแล้วสุดท้ายใบก็จะซีดค่ะซีดแก่แล้วก็ทิ้งใบไปเลยแล้วก็จะลามขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆที่ใบที่อยู่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ เขาจะขึ้นมาเรื่อยๆค่ะในใบที่สูงขึ้นมาเนี่ยค่ะมีใยคลุม มีใยปกคลุมแบบนี้ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ต้องพ่นบ่อยหน่อยนะคะทุกห้าวันถึงเจ็ดวันค่ะเน้นตัวที่เป็นไรแดงแล้วก็เพลี้ยไฟค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวยากันนะคะว่าเราใช้ตัวยาตัวไหนในการพ่นนะคะ ตัวยาที่เราใช้นะคะในการคุมตอนนี้เราจะคุมทุกอาทิตย์เลยนะคะ มีหลายตัวยานะคะแต่ที่เราบ้านเราเลือกใช้เราจะใช้อยู่สองตัวยาสลับกับอินทรีย์อีกหนึ่งตัวยานะคะมีตัวยา ตัวนี้ค่ะ ออทูส เดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าทำไมเราถึงใช้ ตัวยาถึงสองตัวยานะคะก็ยี่ห้อนี้ค่ะโพโพรพาไกค่ะ ตัวยาของสองตัวยาเนี้ยค่ะใช้กำจัดไรแดงเหมือนกันนะคะเก่งเรื่องไรแดงแต่ว่าเขาจะมี มีตัวยาที่เป็นชื่อสามัญที่ต่างกันเนี่ยค่ะอย่าง ตัวยายี่ห้อเนี้ยค่ะ เขาจะเป็นยาที่กำจัดไรแดงตัวโพรพาไกค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ชื่อสามัญก็คือโพรพาไกค่ะ แบบนี้นะคะใช้ สี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ ใช้สองต่อหนึ่งเลยนะคะส่วนตัว ออทูสค่ะ ออทูสจะเป็น เฟนไพรอกซิเมตค่ะจะเป็นตัวยาคนละตัวกันนะคะ ที่เราจะต้องใช้ตัวยาถึงสองตัวที่เป็นเคมีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวเดิมซ้ำๆไปอะค่ะเกินสองครั้งปุ๊บเนี่ยค่ะ เขาจะเกิด การดื้อยาค่ะแมลงทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ยาฆ่าแมลงตัวไหนอะค่ะเวลาเราใช้นะคะให้เราดูที่ ชื่อของยี่ห้อเขาจะต่างกันค่ะแต่ให้เราดูที่ชื่อสามัญค่ะ อย่างตัวนี้ชื่อสามัญคือเฟนไพรอกซิเมตตัวนี้คือชื่อสามัญโพรพาไกค่ะคนละตัวกันค่ะแบบนี้เราใช้ได้ค่ะเราสามารถใช้ สลับกันไปได้วิธีการสลับก็คือเราพ่นไม่เกินตัวยาละสองครั้งค่ะเวลาพ่นเนี่ยสมมติว่าอาทิตย์นี้เราพ่นตัวยาออทูสแล้วอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็พ่นออทูสซ้ำอีกรอบหนึ่งถัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งเราจะพ่นโพรพาไกแล้วก็โพรพาไกซ้ำอีกรอบหนึ่งหนึ่งเดือนเราก็จะเปลี่ยนได้สองตัวยาแล้วก็สลับกลับมาที่ออทูสเหมือนเดิมสลับไปไม่เกินสองครั้งค่ะแล้วตัวแมลงหรือว่าตัวไรแดงค่ะเขาจะไม่ดื้อยา พอเราคุมไปได้สักประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยทุกอย่างมันจะเข้าสู่สภาวะปกติแล้วจะลดไปจนไม่มีเลยค่ะทีนี้เราก็ค่อยๆมาคุมสักหนึ่งเดือนครั้งแล้วเมื่อเราผ่านหน้าร้อนหน้าแล้งไปแล้วพอเริ่มมีฝนหญ้าเขียวๆเริ่มกลับมาค่ะตัวไรแดงหรือว่าตัวตัวแมลงเหล่านี้ค่ะเขาก็จะเบาลงไปหรืออาจจะแทบไม่มีเลย โดยอาจจะมีแต่เล็กน้อยจนเราไม่เดือดร้อนเราก็ไม่ต้องไปคุมเขาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปล่อย ประมาณนี้ค่ะ คือเป็นแค่แมลงที่เราต้องระวังในช่วงนี้ค่ะไม่อย่างนั้นแล้วต้นไม้ของเราอะค่ะก็จะโดนดูดน้ำเลี้ยงโดนกินใบไปแล้วทำให้เขาเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ค่ะพื้นที่ใบเขาก็จะเสียไปเสียไปเรื่อยๆเพราะเวลากินนะคะเขาจะไล่กินตั้งแต่ใบแก่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาซึ่งจะแพร่พันธุ์เร็วมากค่ะจะมาเร็วมากแป๊บเดียวจะกินทั่วต้นเลยอาจทำให้ต้นไม้เราตายได้เลยค่ะถ้าเขาไม่แข็งแรงพอ วิธีการใช้ตัวยาเราก็บอกไปแล้วนะคะ ส่วนใครเป็นสายอินทรีย์ ถ้าเอาอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวยาที่เป็นเคมีให้เป็นอันตรายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าระบาดจริงๆ อาจจะต้องใช้เคมีเข้ามาร่วมด้วยเพื่อเพื่อจัดการค่ะ เพราะตอนนี้คือมันแล้งไปทุกที่ เขาไม่มีอาหารกิน เขาก็ต้องไต่หาอาหารกินเข้ามารุมที่บ้านเราแบบนี้ค่ะ ซึ่งตัวยาที่เป็นอินทรีย์เขาเขากำจัดไม่ทัน เขาทำการแตกตัวไปจัดการกับเขาไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องใช้เคมีจัดการร่วม แต่เราไม่ได้ใช้แบบยั่งยืนไปตลอดนะคะ เราใช้แค่ในช่วงที่เราคุมไม่ไหว แล้วรู้สึกว่าสถานการณ์มันแบบทำให้ต้นไม้เราแบบทำให้ต้นไม้ของเราอะค่ะ ทรุดโทรมหรืออาจจะแย่แย่ไปได้อะไรเงี้ยค่ะ เราถึงจะใช้เคมีเข้ามาช่วย ซึ่งก็เป็นช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงร้อนช่วงแล้งแบบนี้แหละค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมดูแลสังเกตใบไม้กันนะคะ